นั่งขัดสมาธิ วันนี้ วันอังคารไหม วันอังคารที่สองวันอังคารที่หนึ่งเนาะ วันอังคารที่หนึ่ง เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศที่วัด อากาศก็พอดีสบายสบาย ไม่ร้อนไม่หนาว อันนั้นก็เป็นโอกาสเหมาะๆ ที่เราทั้งหลายจะได้เจริญสมาธิ คงใช้เวลาไม่มาก หนึ่งทุ่มห้าสิบสี่ ห้าสิบห้านาที ยืดกายตรงๆ นั่งขัดสมาธิก็ได้นั่งขัดสมาธิก็ได้ หายใจเข้ายาวๆลึกๆหายใจออกยาวๆสบายๆ เพิ่มเติมความสงบหรือว่ารักษาความสงบ เมื่อคืนก็ได้พูดเรื่องนี้ พอตามธรรมชาติตามธรรมดา จิตใจของเราเนี่ย มันไม่ได้วุ่นวาย มันมีความสงบ มีความ เป็นประภัสสรอยู่เป็นปกติ <coughs> กิเลส ความโลภความโกรธความหลง หรืออารมณ์ต่างๆรักโกรธเกลียดกลัวอิจฉาริษยา มันมาเยือนชั่วครู่ชั่วยาม มาแล้วก็ไป เพราะจิตนี้มันเกิดดับเกิดดับอยู่เสมอ เมื่อเราไม่สำรวมระวังหรือสติสัมปชัญญะ ไม่รวดเร็วพอ ทุกครั้งเมื่อตาเห็นรูป หูได้ฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสใจกระทบกับอารมณ์ จิตก็ตกเป็นทาสของอารมณ์ทันที แต่มันก็ตั้งอยู่ไม่นาน เมื่อมีเหตุปัจจัยใหม่ มันก็เปลี่ยนเรื่องใหม่ เปลี่ยนสลับกันอยู่อย่างนั้น เข้มข้นบ้าง จืดจางแล้วก็ไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอารมณ์รักก็ตามอารมณ์โกรธอารมณ์เกลียด กลัวอิจฉาริษยาก็อย่างนั้น ดังนั้นเรารักษา ตามรักษาจิต ที่มัน ไม่ฟุ้งไม่ปรุงไม่แต่ง มันมีอยู่เราจะหาจิตดวงนั้นเจอได้อย่างไร พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราใช้อุบายลองดูตอนนี้ เมื่อเราหายใจเข้ารู้ มีสติรู้ที่จุดลมกระทบ หายใจออกรู้ สติรู้ที่จุดลมกระทบ เมื่อเราเห็นลมเข้าลมออก กระทบที่จุดใดจุดหนึ่งลมเสียดสีกับผิวหนัง เมื่อเรามีสติเด่นตรงนั้นมันจะตัดอารมณ์ ของโลก รักโกรธเกลียดกลัวอิจฉาริษยาน้อยเนื้อต่ำใจจริงหรือไม่จริง เราก็ไม่ต้องเชื่อใครดูอาการตรงนั้น ทำเบาๆไม่เครียดไม่กดไม่เกร็ง ทำเหมือนทำเล่นแต่ใส่ใจนิดนึง ทำสบายๆผ่อนคลาย เมื่อเราเห็นลมเข้ารู้ ลมออกรู้ เข้ารู้ออกรู้ เมื่อเราจดจ่อหรือว่าจดจ้องอยู่ตรงนั้น จิตมันก็ค่อยวางวางวาง วางอดีตวางอนาคต แต่มันไม่ได้ทันทีหรอก เนี่ยมันก็แวบ แวบเพราะธรรมชาติเขาเป็นอย่างนั้น แวบไปเมื่อเรารู้ตัวเราก็กลับมาอยู่กับลมอีก อีกแป๊บหนึ่งก็ไปรู้ตัวกลับมาอยู่กับลมอีก ก็ดึงกันไปดึงกันมาดึงกันไปดึงกันมา แต่ถ้าเราทำบ่อยๆบ่อยๆจนมันชิน เมื่อเราฝึกใหม่ๆใจเราจะแอบไปอยู่กับความคิด เมื่อเรารู้ตัวมันไปคิดแล้ว แต่เราฝึกไม่หยุดไม่หย่อนจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนทำกิจทำการงานอยู่ เราก็พยายามดูลมหรือพุทโธยุบหนอพองหนอ อะไรก็แล้วแต่ เมื่อเราทำบ่อยเข้าบ่อยเข้าชินเข้า บางทีเรารู้สึกตัวปั๊บ จิตเรามันจะแอบมาอยู่กับลมหายใจ มันมีอย่างนั้นด้วย มาอยู่ด้วยกันแบบอัตโนมัติแบบไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งใจก็มี นั่นแหละมันเริ่มติดเริ่มจะชินแล้ว พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเจริญให้มากกระทำให้มาก เมื่อมันแอบมาอยู่กับลมหายใจเวลาไหน มันก็ตัดอารมณ์ข้างนอก ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ เมื่อไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ก็คือจิตอยู่เหนืออารมณ์ ความทุกข์ก็ไม่สามารถจะเข้ามาย่ำยีจิตดวงนี้ได้ มันอ้อนวอนไม่ได้เด้อ้อนวอนบวงสรวงขอร้องใครก็ไม่ได้ แต่อาศัยการฝึกการฝนการภาคการเพียรเนี่ย <coughs> ดังนั้นทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ เป็นพระเป็นเณรเป็นหญิงเป็นชายเราก็ทำของเราไป ถึงเราจะมีงานอย่างอื่น แต่นี่ก็คืองานหลัก งานหลักคือการบ่มสติบ่มปัญญา บ่มศีลบ่มธรรมให้เกิดขึ้น กับดวงจิตดวงใจของเรา นะ ตรงนี้คืองานหลักอันหนึ่ง และการเป็นอยู่ในชีวิตประจำวัน ลืมตากันอยู่นี่แหละพูดจากันอยู่นี่ ก็พยายามอ่านใจของตนเอง เวลาที่มันคิด หรือประสบเหตุการณ์ ต้องดัดนิสัยตนเองเนี่ย เราเป็นคนขี้โลภไหม เป็นคนขี้โกรธไหม เป็นคนเห็นแก่ตัวไหม เมื่อเรา มีการสัมผัส ตาเห็นรูปหูได้ฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายกระทบสัมผัสใจกระทบกับอารมณ์นั่นแหละ อุปนิสัยใจคอ ความเคยชินของจิต มันก็จะปรากฏ <coughs> เมื่อรู้จิตตนเองความคิดตนเองก็จงรู้ว่านิสัยเราสันดานเราเป็นอย่างนั้น มันจะเร็วมาก เมื่อเรากำหนดรู้แล้วก็พยายามละมัน ถ้าเป็นอารมณ์ขี้โกรธอารมณ์ขี้โลภเห็นแก่ตัว ก็ให้รู้ รู้แล้วก็สลัดและทิ้งออกไป ไม่ตามสนองไม่ตามตอบ ไม่ทำตาม มันโกรธปั๊บรู้แล้วก็วางเลย สลัดเลยสร้างความเมตตาขึ้นมาแทนนึกเอาในตรงเนี้ย ในเหตุการณ์นั้นๆบำเพ็ญเมตตาขึ้นมา ถ้าเราเป็นคนตนีก็บำเพ็ญทานขึ้นมา ถ้าเป็นคนโหดร้ายบำเพ็ญเมตตาบำเพ็ญศีล คือทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม ถ้าเราขี้เกียจก็ใช้ความเพียรเข้าไป <coughs> เมื่อทำบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็จะกลายเป็นความเคยชินก็จะเปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนความเคยชิน จากมืดจากดำก็จะเป็นขาวก็จะเป็นสะอาดขึ้นมา นี่ คำว่าดัดจริตดัดจริต ถ้าภาษาโลกเนี่ยมันก็น่าเกลียดน่าชังอยู่ ว่าคนดัดจริตแต่ถ้าพูดภาษาธรรมมันต้องดัด อย่างพวกเป็นราคะจริตพระพุทธองค์ก็ให้เพ่งอสุภะ พิจารณาความไม่สวยไม่งามของตัวเราของคนอื่น ก็จะข่มราคะ ถ้าเราเป็นคน ขี้โกรธพระองค์ก็สอนให้เราแผ่เมตตา นี่คือดัดจริต เห็นไหม ถ้าโมหะจริตเป็นคนหลงก็จง พยายาม ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า พยายามมองอะไรให้มันตามความเป็นจริง ให้จิตมันแคล่วคล่องว่องไวอย่างนั้น ก็จะมีวิธีแก้ตรงกันข้าม ถ้าพูดภาษาโลกว่าดัดจริตนี่มัน โกรธกันเลย หาว่าดูหมิ่นดูแคลนดูถูก แต่ถ้าพูดภาษาธรรมมันถูกที่สุด มันต้องดัด ดัดนิสัยดัดจริต เปลี่ยนแปลงตนเอง นั้นเราท่านทั้งหลายที่ด้านด้น แสวงหา ครูบาอาจารย์แสวงหา กัลยาณมิตร เพียรประพฤติปฏิบัติเข้าวัดเข้าวาอย่างพ่อใหญ่เนอนี่ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว อยู่กับหลวงพ่อใหญ่อาจารย์สมภพ ตั้งแต่เป็นนิเพน กี่ปีมาแล้ว สามสิบสี่สิบปีมาแล้ว ก็ทำจนวันนี้ ก็เพื่ออะไรก็เพื่อบุญ เพื่อบุญเพื่อวาสนาเพื่อบารมีศีลบารมีธรรมของตน ทุกคนก็อย่างนั้น ไม่ว่าจะอยู่ที่นี่หรืออยู่ที่ไหน บางคนบางท่านอยู่กับครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตา นับเป็นเวลา หกสิบเจ็ดสิบ ปีมาแล้วก็เพียรอยู่อย่างนั้น เพราะการประพฤติปฏิบัติ มันต้องทำ จนกว่าเราจะหลุดพ้น จนกว่ากิเลสในใจมันจะหมดสิ้นลง นั่นคือทำในขณะ เรียกว่าเป็นวิธีของการต่อสู้ขบวนการของการต่อสู้ เพื่อจะเอาชนะกิเลสในใจของตน ถ้าหากหลุดพ้นเหมือนพระพุทธเจ้าเหมือนเราอริยบุคคลพระอรหันต์ ท่านก็จะทำกิริยาที่เป็นบุญอยู่ปกติ จะไม่ทำในกิริยาที่เป็นบาปเป็นทุกข์เป็นโทษ ทำในเรื่องที่เป็นบุญ แต่ท่านไม่เอาบุญแล้ว ทำถูกทำดีแต่ไม่เอา คือทำหน้าที่ เป็นแบบเป็นอย่าง ให้กับผู้คน แต่เราผู้ยังเป็น เสขะบุคคลยังต้องฝึกต้องฝนต้องภาคต้องเปลี่ยน ก็ต้องใส่ใจกันมากหน่อย ดังนั้นว่าเราอยู่ปกติวิถีชีวิตที่เป็นอยู่ ก็ต้องดัดแปลงขัดเกลาตนเองเนี่ย ดัดนิสัยใจคอตนเอง อย่าให้มันเหมือนเดิม คำว่าโอ้ยก็เป็นอย่างนี้ ผมเป็นคนอย่างนี้ โยมเป็นคนอย่างนี้ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ ถ้าเราเข้าวัดเข้าวาแล้วยังเป็นคนหาเรื่อง ถ้าเป็นคนขี้นินทาก็โอ้ยก็โยมก็เป็นคนขี้นินทาตั้งแต่ยังไม่มาวัดแล้ว แล้วจะมีประโยชน์อะไร ใช่ไหม พระก็เหมือนกันแหละใครก็เหมือนกัน สไตล์แบบนี้ มันก็ต้องเปลี่ยนไหมล่ะ ปฏิรูปังเวลาบวช ควรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น ภาษาที่เกนะสัมปาเทหิ จงทำตนให้เป็นผู้ที่น่าเลื่อมใส นั่นก็คือการพัฒนา ไม่อยู่กับที่ไม่ย่ำอยู่กับที่ อาการกายวาจาอย่างอื่นที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้ยังมีอยู่อีก ตัวของเราเองติเตียนตัวเราเองโดยศีลได้หรือไม่ ผู้รู้ใคร่ครวญแล้วติเตียนเราโดยศีลได้หรือไม่ อันนั้นถ้าเราไม่พัฒนาไม่ปรับปรุงคำพูดก็ตามการกระทำการแสดงออก มันก็จะไม่มีประโยชน์เลย ตราบใดที่เรายังเป็นปุถุชนคนกิเลสหนาเนี่ย มันต้องพัฒนาให้มันดีขึ้นงามขึ้นสงบขึ้นสะอาดสว่างสงบขึ้นไปเรื่อยๆนี่อย่างเด็กๆน้อยๆเขามา เวลาเขาสงบมันก็น่ารัก เวลานั่งนิ่งๆมันก็งดงามหมดไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็น่าเคารพนับถือแบบนึง เด็กมันก็น่ารักอีกแบบนึง ใครเห็นก็ชื่นชมเทวบุตรเทวดาเห็นเขาก็ยิ้มในใจ โอ้เด็กน้อยๆเข้ามาปฏิบัติเนาะ เก่งเนาะอนุโมทนาสาธุเด้อก็เป็นอย่างนั้นเขาก็ได้บุญด้วย พ่อแม่ปู่ตายายาย มีชีวิตอยู่ก็พลอยได้บุญเสียชีวิตไปแล้วก็พลอยได้บุญไปด้วย มันไม่ใช่เรื่องเล่นเนี่ยโดยเฉพาะบุญจากการเจริญสมาธิเนี่ย บุญจากการเจริญสมาธิภาวนา เป็นบุญที่ละเอียด เป็นบุญละเอียดเป็นบุญปราณีต เป็นบุญที่มีอานิสงส์มาก โบราณท่านจึงบอกว่า ใช้เวลาประพฤติปฏิบัติ สั้นๆเพียงแค่ช้างกระดิกหู งูแลบลิ้นไก่กระพือปีก อานิสงส์ก็นับประมาณไม่ได้ แต่เรามานั่งอยู่ตรงนี้มันนานแล้วล่ะ นานกว่าช้างพับหู นานกว่างูแลบลิ้น นานกว่าไก่กระพือปีก บุญเราต้องได้มาก เราจะส่งบุญนี้ให้คุณพ่อก็ได้ ส่งบุญนี้ให้คุณแม่ก็ได้ ส่งให้ใครก็ได้ เมื่อเราทำให้ใจเรานิ่ง ให้ใจเราสงบแล้ว บุญก็เกิดกุศลก็เกิดพลังบารมีก็เกิด ความมั่นคง ความไม่หวั่นไหว เกิดขึ้นกับดวงจิตดวงใจของเรา นะ นั่นก็ขอให้เราได้ตั้งใจกัน พูดมาพูดมาลมก็เย็นมาเรื่อยมาเรื่อย เดือนเมษาเนี่ย อากาศมันเย็น ไม่ร้อน อันนั้นคือธรรมชาติเราปรุงเราแต่งเอาไม่ได้ นะ วันนี้แจ้งข่าวพี่น้องญาติธรรม เรื่องสำคัญสำคัญมันเกิดก็คือ ทางคณะสงฆ์ ได้ไปรื้อโบสถ์ในส่วนหนึ่งแล้ว แต่ก็ได้นิดหน่อย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คงได้ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องทำกันไปเรื่อยๆ ญาติโยมผู้ใด ว่างๆมีเวลา จะมาช่วยก็เจริญพรเด้อ มาได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นั่นแหละ ในส่วนมหาสถูปสารจี ทีมช่างเทสสี จากบริษัทสีเบเยอร์ ก็มาทำแล้ว แต่ยังไม่ ลงตัวน่าจะเหลืออยู่สีหนึ่ง มีแล้วสี่สี อยากได้สีแบบเสาอโศก เขาก็กำลังจะไปหา ผสมมาออกสูตรมา คืออยากได้แบบไหนก็ได้แบบนั้น นะ ก็คงจะให้ญาติโยมลงมตินั่นแหละ นะสีทอง ตอนนี้มีสีทอง กับสีหินเหลืองๆ แล้วก็สีหินน้ำตาลเข้ม แล้วก็สีขาวมุก สีจริงกับ ใน รูปที่อาตมาส่งไปก็อาจจะมีเพี้ยนกันหน่อย นะพอดูใกล้ๆก็งามไปคนละแบบ สวยไปคนละแบบ ก็คงจะให้ญาติโยมได้ โหวตคะแนนกันนั่นแหละ อาจจะใช้เวลาไปนิดหนึ่ง นะใช้เวลาในการโหวตพอสมควร ในระยะเวลานี้มันสามารถที่จะ หาช่างรับเหมา ช่างรับเหมาก็จะมาขัด ก็จะมาขัด ปูนที่มัน มีเศษปูนเศษอะไรให้มันสะอาด ก็ต้องใช้เวลานานอยู่พอสมควร ก็จะลงสีรองพื้นก็อีกนานพอสมควร ก็จะยิงอะไรไม่รู้ยิงทรายภาษาอังกฤษเขาเรียก อะไรไม่รู้ ในการปรับ ปรับพ่นสีลงไปแล้วก็ตัดหน้า คงใช้เวลาอยู่พอสมควร การลงสีจริงเนี่ย อีกทีหนึ่ง มันจะใช้การทำงานอยู่ถึงหกขั้นตอน วิธีการทำงานอยู่ถึงหกขั้นตอน ฉะนั้นยังมีเวลานาน ยังมีเวลานานที่ญาติโยมจะได้ลงมติ ดูทาง โทรศัพท์มันอาจจะ ไม่เหมือนกับ หน้างานจริงๆญาติโยมมาก็ไปดูแล้วก็ได้ลงมติมีส่วนร่วม นะได้มีส่วนร่วม ในการลงคะแนนสี ก็คาดว่า เฉพาะค่าสีนี่อย่างน้อยๆก็เจ็ดแสนมาอย่างนั้น เจ็ดแสนถึงเกือบล้าน อันนี้คือภายนอก เฉพาะองค์สถูปนะยังไม่เกี่ยวกับรั้ว รอบภูเขารั้วทางเดินขึ้นยังไม่นับตรงนี้ อันนี้ทางบริษัทสีคำนวณมาอย่างนั้น เฉพาะองค์เจดีย์องค์สถูปเนี่ย ประมาณเจ็ดแสนบาทขึ้นไป มันก็จะเสร็จเรียบร้อยก็คงจะใช้งบประมาณอยู่พอสมควร ญาติโยมก็ดูไว้นะมีเวลามาวัด หรือจะดูเล่นๆลองตัดสินใจเล่นๆที่จะมาลงไปให้ดู ในโทรศัพท์นั่นแหละในไลน์วัด ในไลน์กลุ่มที่ส่งไปก็ลองไป คำนวณดู มันมีเพี้ยนอยู่นิดนึง ระหว่างภาพจริงกับภาพในโทรศัพท์ วันนี้มีเหตุการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่สองเหตุการณ์ก็เลยแจ้งให้ญาติโยมได้ทราบ คือการรื้อโบสถ์ลานโพพุทธคยา เนื่องจากว่าเราทำงานตั้งแต่สมัยนั้นยังไม่เข้าใจ เรื่องงานก็คิดว่ามันจะได้ แต่มันการเวลาผ่านไป รากของต้นโพก็ชอนชัยเข้าไปด้วย จึงทำให้หินแกรนิตมันกระเด้งกระดอนขึ้นมา มีการทรุดตัวลงไปด้วย นะก็เป็นเรื่องธรรมชาติ ก็ต้อง แก้ไขไปตามกาลแล้วก็ป้องกันไปตามเหตุ เราจะป้องกันยังไงไม่ให้ รากของต้นโพมันเข้าไปชอนชัย ใต้เนื้อหิน อันนี้ก็ต้องหาวิธี อันนั้นจึงต้องถึงคราวบูรณะ ปรับปรุงแล้วก็ทำให้มันดีทำให้มันแข็งแรง ญาติโยมผู้มีเวลาหรือมีฝีมือทางช่างปูน ก็เจริญพรมาช่วยได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เอาวันนี้ก็คงจะใช้เวลาประมาณนี้ ขออานุภาพ คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีบารมีศีลบารมีธรรม ที่เราท่านทั้งหลายได้ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติมา จงล้อมรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย เอื้ออำนวยหนุนส่งให้เราท่านทั้งหลาย ได้มีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรงสุขภาพจิตที่สงบร่มเย็น อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองในพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ